สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ <chuckles> กับฟ้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไวท์ค่ะ
ค่ะ ก็ฟ้านะคะจากเพจอะไรคะ
Insure Vibe ค่ะ ประกันรอบตัวค่ะ แล้วก็
ค่ะ แล้วก็ InsureThings นะคะ ไม่ได้พบกันนานหลายอาทิตย์เนาะ
มากค่ะ
ได้ยินเสียงกันไหมคะ ได้ยินเสียงกันเนาะ
นั่นสิ ภาพชัดไหมคะ เสียงมาไหมเอ่ย
ค่ะ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงแล้วนะคะ ภาพชัดเจนนะ ก็วันนี้มาพบกันวันอังคารหลังเลิกงานสบายๆแบบฝนยังไม่ตกไหม
กำลังละ เมื่อกี้เห็นแบบเริ่มฟู่ๆมานิดนึง <chuckles>
ค่ะก็ใกล้แล้วเนาะ ช่วงนี้อากาศแบบว่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
มาก
อ่า
เช้าหนึ่ง กลางวันหนึ่ง เย็นอีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็เลยอีกประเด็นหนึ่งที่จะเอามาคุยวันนี้ด้วยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาในหัวข้ออะไรคะฟ้า
หัวข้อประกันเด็กไม่ใช่เรื่องเด็กๆค่ะ
อ
อืา
มทำไมนะ ทำไมถึงไม่ใช่เรื่องเด็ก
ไม่ใช่เรื่องเด็กๆจริงๆ เพราะว่าทั้งด้วยอาการแล้วก็ค่ารักษาที่ออกมา
ๆ อืม ค่ะก็
แทบจะไม่เด็กเลย <chuckles> ใช่
<chuckles> โอเค ก็ช่วงเนี้ยไว้ว่าเป็นช่วงที่เหมือนแบบ เอ่อ สักพักหนึ่งที่เด็กเริ่มเข้าโรงเรียนกัน
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เด็กที่ไม่เคยเข้าเลยเนี่ย สามขวบอะเริ่มป่วย เริ่มอะไรกันแล้ว ได้ไปเจอเพื่อนๆ
ใช่
บวกกับช่วงเวลาที่หน้าฝนแบบนี้นะคะ
อืม
ก็ทำให้มีโรคต่างๆแบบเกิดขึ้นมากมาย
ตามมา ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เลยจะมาพูดถึงประกันเด็กกันในวันนี้นะคะ
ใช
อืม
่
ซึ่งวันนี้เรามาพูดถึงแบบกลุ่มโรคหรืออาการที่คิดว่า เฮ้ย น่าจะเจอได้บ่อยในเด็กๆดีกว่าเนาะ
อืม
เพราะโรคผู้ใหญ่มันก็หลากหลาย แล้วมันก็ค่อนข้างแบบ เฮ้ย ร้ายแรงค่อนข้างเยอะ
เป็นโรคร้ายไปเลย อา
อ่า ใช่ค่ะ หรือว่าพวกแบบ เอ่อ พวกทรงซีก้อนน้องก้อนเนื้อหรืออะไรพวกนี้จะเยอะ
อาใช่
แต่ว่าสำหรับเด็กอาจจะยังไม่ค่อยเจอในกลุ่มนั้น
เออ บางทีจะเป็นพวกแบบไวรัส เป็นแบคทีเรีย หรือว่าเป็นแบบเชื้อต่าง ๆ เนาะ ของเด็ก ๆ เนาะอืม
อือหือที่เจอกันบ่อยๆก็อย่างเช่นอะไรนะ ช่วงเนี้ยโรคยอดฮิต
อาร์ เอส วี
อาร์ เอสวี
อันดับ หนึ่ง คือด้วยความที่เราก็แบบคลุกคลีกับเด็กด้วยเนาะอืมก็นักเรียนเราหลายคนก็แบบว่าป่วยบ่อยมาก
อือหือ
หลาย ๆ คนเป็น อาร์ เอส วี
อืม
หลายคนมาก ๆ ด้วย
อืม
ใช่แล้วน้องเป็นหนักมาก
อาการมันเป็นแบบยังไง
อืม เริ่มแรกอะเขาจะคิดว่าเขาเป็น เอ่อ เป็นหวัด เด็กอะเนาะ
อือหือ
เด็กก็จะแบบ "คุณครูหนูเป็นหวัด" อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ "คุณครูหนูรู้สึกว่าหนูเป็นหวัด" อะไรอย่างเงี้ย มาแบบเออ
ค่ะ
ตัวรุม ๆ สักพักหนึ่งพอคุณพ่อคุณแม่พาไปโรงบาล อา เรียบร้อย อาร์ เอสวี
เรียบร้อย
ค่ะ
อือหือ
ใช่ ก็คือนอนโรงบาลเลย ค่อนข้างหนัก
อ่าซึ่ง อาร์ เอสวีเนี่ยมันเป็นแบบไวรัสเนาะที่เป็นทางเดินหายใจนะคะ
อืม ใช่
โอเค แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่ช่วงนี้เจอบ่อยไข้หวัดใหญ่
อ๋อ ใช่
สายพันธุ์ เอ เยอะมาก
มาก นี่นักเรียนเราก็เพิ่งออกเหมือนกัน
อืม
ดูดิ เด็กป่วยเพียบเลย เออ
มันเหมือนแบบสลับกันติดอ่ะ
ใช
อ่ะเดี๋ยว่ เด็กเป็น เป็นเสร็จพ่อแม่เป็นต่อ
ผู้ผู้ใหญ่เป็นต่อใช่
สลับกันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะซึ่งตอนเนี้ยคือไว้ว่าโควิดอ่ะ
อืม ๆ
ก็ส่วนหนึ่งก็ยังมีคนเป็นอยู่บ้าง แต่ก็คือไข้หวัดใหญ่มาแรง
สู้เอไม่ได้เลย
มากๆนะคะ สายพันธุ์
อืม
A แบบจริงๆแรงกว่า B ด้วยนะสำหรับสายพันธุ์
ใช่
A นะคะ แล้วก็เหมือนในโรงพยาบาลเนี่ย พวกยาพวกเนี้ยก็เริ่มที่จะแบบมีขาดบ้างอะไรบ้างแล้ว
ใช่
เนาะ อืม โอเค นอกนั้นก็เป็นเกี่ยวกับ
มือเท้าปากก็มีนะ มือเท้าปาก
อือหือ
โรคปอด เออเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนาะ
โรคปอด อ่าใช่
จริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นทางแบบ พวกระบบทางเดินหายใจเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่อะไรที่มันเข้าทางปากทางจมูกน้ำลายอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม อืม ใช่
แล้วก็เด็กๆเนี่ยเป็นหอบกันเยอะ
ๆ เยอะมาก
หรือแม้แต่เพื่อนเราเอง เฮ้ยเด็กๆเคยเป็นหอบเป็นอะไรกัน
อืม ๆจริง
อืม นะคะ รวมถึงไข้เลือดออกเคยเป็นไหม
ไม่เคย
ใช
อ่า
ไม่เคยเหมือนกันแสดงว่าฉีดวัคซีนมาดี
ยังรอดอยู่ <chuckles> ยังรอดอยู่ในตอนนั้น เออใช่
อ่าฮะโอเค มีอะไรอีกภูมิแพ้
ก็จะมีภูมิแพ้เนาะ ภูมิแพ้ ยิ่งอากาศเปลี่ยนอย่างงี้ยิ่งแบบชัดเจน ใช่ไหม
ค่ะ
คุณไวท์ก็เป็น <laughs>
ใช่ค่ะ จมูกแดงเลยตอนนี้
ที่เขาชิลอยู่ ใช่ค่ะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นแบบตาแดง
ค่ะ ตาแดงตอนนี้ก็เป็นเหมือนกัน
อาตาแดง โอ้ คุณไวท์ คุณไวท์เอาหมดเลยนะคะ <chuckles>
เป็นครบหมดเลย
โอเค
ค่ะก็มีอะไรอีก
ใช่
มีพวกคาวาซากิ
อา
อืม
อันนี้ก็ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
เป็นโรคที่เรียกว่าใช้ค่ารักษาสูงมากๆ เหมือนกัน
อา
เพราะได้มีลูกของแบบรุ่นพี่เนาะ ที่ ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็เป็นคาวาซากิเหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งยาเนี่ยเป็นแสน
Oh my god ค่ายาอย่างเดียวใช่เปล่า?
อืม ใช้ค่ายาอย่างเดียวเนาะ เรียกว่ารักษารอบนึงเนี่ยแบบหลายแสนเลย แล้วแต่อาการเด็กด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ประมาณนี้ <laughs> เรียกว่าเป็นหลักแสนสำหรับพวกคาวาซากิรวมถึงอย่างนี้เกี่ยวกับการกินก็น่าจะเป็นเรื่องท้องเสีย
อืม ท้องเสีย ใช่ อาหารเป็นพิษ อย่างเงี้ย
ใช่
บ่อยเหมือนกันนะ
อืม แต่อันนี้เหมือนเพิ่งเจอแบบเด็กท้องเสียมาใช่ไหม
อืม ใช่ คือเหมือนว่าบางทีเนี่ย เอ่อ อาหารมันก็ บางวันอากาศมันร้อนเนาะ พอน้องกินเข้าไปแล้วมันก็แบบ
อืม
ไป ไปเกิดปฏิกิริยาในท้องอะ น้องก็ท้องเสียเลย อย่างเงี้ย
อาใช่
สองสามวัน บางคนก็เข้าโรงบาลเลยก็มี ที่แบบอาหารเป็นพิษแบบอาเจียนออกมาเลย อย่างเงี้ย
อือฮึ
เออ ขนาดนั้นเลยก็มีเหมือนกันใช่
ค่ะ ถ้านอกนั้นไว้ว่าเรื่องโรคที่มันร้ายแรงบางทีก็มีบ้าง อะ อย่างในเด็กอาจจะเจอพวกโรคแบบเบาหวานก็มี
อืม เออ ใช่
อืมมันอาจจะถ่ายทอดมาจากพันธุกรรม
อันนี้เคยเห็น
หรือว่าอะไรต่าง
อืม
ๆ นะคะ หรือมะรงมะเร็ง อะไรพวกเนี้ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม โรคหัวใจ
ซึ่ง มีมี
มีเนาะเออ ใช่ เคยเห็นอยู่
มีเยอะนะคะ เรื่องหัวใจก็คือเนี่ยมีเพื่อน ๆ คนรู้จักเหมือนกันที่เป็นแบบเรื่องหัวใจตั้งแต่เด็ก
อืม
อาแต่ก็แบบมีการรักษาอะไรกันมาบ้าง
อื
อา
ม
ก็หายบ้างอะไรบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเหมือนลิ้นหัวใจที่มีปัญหา
อืม
สำหรับเด็กประมาณนั้นนะคะ อา อันนี้ก็คือแบบพวกโรคที่เราอาจจะเจอกันบ่อย ๆ นะคะแล้วก็เป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายนะ
ใช่
จริง ๆ ดูเหมือนไข้หวัดใหญ่ไม่อันตราย แต่เป็นโรคที่อันตรายมาก
อันตรายมาก แล้วเป็นหนักด้วยบางทีอะอืม
ใช่ อืม แล้วแต่ภูมิของคนด้วยอะไรด้วยนะคะ ยิ่งแบบยิ่งเด็ก
ใช่
ยิ่งคนแก่ อย่างเงี้ย โอ้ ยิ่งเป็นยิ่งแบบ
เป็นทีหนักมากเลย
ใช่ เป็นหนักมากค่ะ ซึ่งในช่วงเนี้ย โอ้โฮ ที่ผ่านมาเรียกว่าโรงบาลเต็ม
เต็มจริง แบบ
<laughs>
โอ้โฮ ทั้ง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะ นอนโรงบาลกันไข้หวัดสายพันธุ์เอบี
ใช่ ก็ต้องหากันให้วุ่นประมาณหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เนาะ อันนี้ก็เลยเป็นพ็อยนต์หนึ่งที่
ค่ะ
เฮ้ย วันนี้เราจะมาคุยกันวันนี้ว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเด็กจะต้องมีประกันด้วย
อืม
อะ ประกันของผู้ใหญ่มันก็เรื่องหนึ่งเราต้องมีกันอยู่แล้วเนาะนะคะ
ใช่
แล้วของเด็กเนี่ย คือคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ลูกยังไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืม ยังเด็ก ๆ อยู่เลย ยังแข็งแรงบางทีแบบ
อืม
โอ้ ตรวจสุขภาพตลอด น้องพาไปเจอหมอตลอดอย่างงี้
อา ฉีดวัคซีนตลอดอะไรว่างั้นนะคะ
อาใช่
อืม แต่จริง ๆ เด็ก ๆ เนี่ย ถามว่าผู้ใหญ่กับเด็กใครมีภูมิเยอะกว่ากัน
โอ้โฮ
<laughs> เราก็ไม่ค่อยมี
ยากแล้วตอนเนี้ยเออ <chuckles> จะบอกว่า อ อืม ยังไงดีนะ <chuckles>
ก็เด็ก
เออ
ๆ อาจจะมีภูมิน้อยกว่า อ่า หรือแม้แต่ทำไมเด็กควรมี เพราะว่าเด็กนอนโรงบาลทีอะ นอนวันเดียวไหม?
นาน ไม่
อืม
ค่อนข้างนาน ห้า วันไหม โดยปกติเนาะ
ประมาณ
ห้าวัน
สามวันห้าวัน
ห้าวันอืม
แปดวัน สิบ วันก็มี
อืม ใช่
อ่า เพราะว่าของผู้ใหญ่อาจจะนอนกันไม่นานมาก เออ แบบเริ่มดูแลตัวเอง เริ่มฟื้นฟูได้เร็ว
อืม
อ่า แต่ของเด็กคือป่วยก็คือป่วยยาวเลย
อืมใช่
อ่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแบบต้องมี เพราะว่าค่ารักษามันอาจจะบานปลายไปก็ได้นะคะหรือ
ใช่ เราไม่รู้จะไปจบที่ตรงไหน
ใช่ หรือแม้แต่บางที่ เฮ้ย เอ่อ อาจจะมีสวัสดิการของตัวเอง ถูกไหมก็ใช้ได้
อืม
แต่ว่าบางที่ไม่ได้ให้แบบลูก
ให้เด็ก อืมใช่
ให้ลูกเสมอไปนะคะ ซึ่งค่ารักษาจริง ๆ ไว้ว่าถ้าเรื่องแบบทั่ว ๆ ไปนะ พวกไข้หวงไข้หวัด น่าจะประมาณเท่าไรฟ้า นอนสักคืน สอง คืน สาม คืน
เริ่มต้นเนาะ สัก หมื่น ถึง สามหมื่น
อืม
อา
นอนโรงพยาบาลเอกชนทั่วๆ
ทั่วไปเนาะ
ไป
ทั่ว ๆ ไปใช่
อ่าแล้วแต่ เรตแล้วแต่ห้องด้วยเนาะแล้วแต่อาการ
แต่ อืม ปกติห้องเด็กนี่ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
ใช่ ห้อง ห้องของเด็กนี่จะ
จะเป็นห้องพิเศษ
สูงอะเออ
ค่ะ
ใช่
นะคะแล้วก็อันนี้คือเรื่องแบบทั่วๆไปเนาะแต่ว่าก็เคยเจอเหมือนนอนด้วยแบบพวก อาร์ เอส วี อะไรพวกนี้อยู่นะ
อืม
ก็เฉียดแสนอยู่นะ
อืม อันนี้ใช่
อืม
<chuckles> อันนี้ถูกต้อง <chuckles>
<laughs> ค่ะ
เราเห็นกันอยู่
ในโรงพยาบาลแบบเกรดกลางๆด้วยแล้วแต่ว่านอนกี่คืน
ใช่ ใช่ เนื่องด้วยอาการด้วย ค่ารักษา ค่ายาอีก โอ้
ถูกค่ะมีค่ายากลับบ้านอีกด้วย
มากมาย อืม ไม่ใช่แค่ยาตอนอยู่โรงบาลด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะซึ่งพวกแผนประกันเราก็ต้องดูด้วยว่ามีค่ายากลับบ้านให้หรือเปล่าจริง
ใช่ ค่ะ ใช่ ก็ค่ารักษาบางทีเหมาไหม หรือว่าอยู่ในวงเงินเท่านี้ ๆ อา
ๆอือฮึ
เราก็ต้องดูความจำเป็น
นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้คิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นเด็กอะอย่างนั้นทำแค่แผนที่มันครอบคลุมแค่โรคทั่วไปได้ไหมแบบหมายถึงว่ามันเป็นเวลาเราทำประกันอะมันจะมีประกันเหมาจ่าย
อะ
กับไม่เหมาจ่ายอืมเด็กไม่น่าจะเป็นโรคแบบร้ายแรงมาก
ได้นะ เอา ได้ แต่ว่าต้องลองนึกดูว่า อย่างเนี้ย อย่างที่เราเจอกันเนี่ย อยู่ดี ๆ ก็เป็นสายพันธุ์เอขึ้นมา อยู่ดี ๆ เป็นอาร์
อืม
เอส วี ขึ้นมา อย่างเงี้ย หรือว่าไปเจอไวรัสตัวไหนเข้ามา อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ ขนาดบางคนดูแลตัวเองดีมาก ให้น้องกินวิตามิน คอยพาออกกำลังกาย อย่างเงี้ย น้องก็ยังป่วยหนักเลย
อือฮึ
ใช่
อืม
ซึ่งค่ารักษาก็ ไปเรื่อย ๆ เหมือนกัน <chuckles>
อ่าเข้าใจเพราะว่าต้องบอกว่าประกันเหมาเออมันมีสองแบบเนาะเหมาจ่ายกับไม่เหมาจ่าย
อืม อืม
ซึ่งไม่เหมาจ่ายมันจะถูกแยกค่าใช้จ่ายข้างในทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าหมอค่ายาค่าผ่าตัดอะไรต่างๆนะคะอันนี้คือจะถูกล็อกเรื่องของเรียกว่าโรคด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ เขาจะมีจำกัดอยู่ว่าได้โรคไหนบ้างอา
อือหือแต่ละโรคได้กี่เปอร์เซ็นต์ในวงเงินทั้งหมดอย่างเช่นเรามีวงเงินแสนหนึ่งเขาบอกว่าโรคปอดอ่ะใช้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ อา ก็เหลือแค่ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นในการใช้รักษาได้นะคะ ถ้าเราถือพวกโรคพวกนี้อยู่อะไปเข้านอนทีอะมันก็ต้องคิดดู
ขนลุกนิดหนึ่ง
อ่ะเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยรอบเนี้ยมันจะพอหรือเปล่า
ใช่
เราต้องมานั่งดูตารางแต่ละส่วนอีกอะซึ่งไว้ว่ามันไม่ค่อยสบายใจ
ใช่ อืม
เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีแบบเหมาแบบเหมานี่มันต่างกันไงคะ
เหมาจ่ายเนี่ย อะ เดี๋ยวเราลองยกตัวอย่างของของเราเลยไหม
อ่าฮะ
อา อย่างตัวแบบ standard เลย แปดล้าน
อือหือ
อะอันนี้ก็คือเหมาอยู่แล้วว่าค่ารักษาตอนที่นอนโรงบาล อันนี้เราตามจริงหมดเลย อา วงเงินของเราก็คือ แปดล้าน
อือหือ
ต่อปี ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้ล็อกยิบย่อยข้างในว่าเฮ้ยค่าหม่อค่ายากี่บาทกี่หมื่นนะ
ใช ใช่ แล้วก็มีค่ายากลับบ้านด้วย
อืมมีค่ากลับบ้านด้วยนะคะแต่มันอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของค่าห้อง
อืมใช่ค่ะ อาใช่ๆ
ถูกไหมเป็นหลักพวกแผนพวกเนี้ยเด็กๆอ่ะจริงๆมีแบบตั้งแต่โอ้โหเริ่มต้นแปดล้านนะคะไป สิบ แปดสิบ
แปดสิบ ล้าน ร้อย ล้านก็มี
ก็ทำได้ โอ้โฮ เด็กต้องทำแบบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอจำเป็นเหรอ
ใช่ โอ้โฮ
เออ เราอาจจะมองในอีกแง่หนึ่งว่าเด็กเนี่ยเกิดมาเขาใช้ประกันยาวกว่าเรา
ยาวเลยล่ะ <chuckles> คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยล่ะ ใช
อะฮะ
่
ค่ะ ก็คือสมมติว่าเขาต้องอยู่จนถึง แปดสิบห้า เขาต้องถือประกันเล่มเนี้ยตั้งแต่อายุ หนึ่ง เดือน
หนึ่งเดือน หนึ่งวันจน
จนถึง
แปดสิบห้าเลย
แปดสิบห้า นะคะ ซึ่งถ้าเหมือนเราซื้อแค่แบบพอมีไว้อะ เกิดวันหนึ่งน้องป่วยเป็นอะไรขึ้นมาแล้ว
อืม
การจะเปลี่ยนอะมันยาก
ยาก ใช่ค่ะเพราะอย่าลืมว่าเวลาเราจะทำประกันสุขภาพเนี่ย
ใช่ไหม
มันขึ้นอยู่กับสุขภาพของเราด้วย ไม่ใช่ว่ามีอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนไปอันนี้
อืม
ๆ จะทำได้เลย
อ่าฮะ แต่ว่าจริงๆเราก็มีคนใกล้ตัวที่ซื้อประกันตั้งแต่เด็ก
อืม ใช่ค่ะ ยกยกเคสของคนใกล้ตัวฟ้าเลยแล้วกัน
ถูกไหม อ่า
คือเขาซื้อประกันตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เด็กแบบรู้สึกจะ สี่ห้า ขวบเลย
อือฮึ
อา ตอนนั้น สี่ห้า ขวบเลย สมัยก่อนนู้นสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะ คือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยซื้อไว้ให้ตั้งแต่ตอนนั้น ตอนเด็ก ๆ ไม่ค่อยได้ใช้
โอ้
ไม่ค่อยได้ใช้
จ่ายทิ้ง จ่ายทิ้งอ่า
จ่ายทิ้งเลย เออ สบาย ๆ เลย แค่ติด ๆ ไว้ แต่ปัจจุบันเนี้ย ไอ้เล่มนั้นแหละที่ซื้อมาตั้งแต่เด็กอะ ใช้ไม่หยุดเลย ทุกปียังไม่ได้หยุดในการนอนโรงบาลเลย
อืม
เนื่องด้วยพอโตขึ้นกลายเป็นว่าสุขภาพเนี่ยไม่ได้แข็งแรงเท่าตอนเด็ก ๆอา
ค่ะ
ทั้ง ๆ ที่ก็ เออ ก็ ก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่กลายเป็นว่าสุขภาพเนาะมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้
อือหือโอเค
อืม
แต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่ายกเลิกเล่มนั้นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ใช่ แล้วคือจะไปทำเล่มใหม่อะ
ก็ทำไม่ได้อีก
ใช่ เพราะว่ามันมีโรคที่ ที่เป็นประวัติไปแล้ว
อือหือ
อืม ก็เลยแบบ
ค่ะอันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ถ้าใครที่แม้แต่มีแล้วก็ต้องกลับไปดู
ใช่ค่ะว่า
ใช่ไหมว่า
พอไหม ครอบคลุมแค่ไหน หรือว่าเขาเหมา
ใช่
ๆ ไหม อะไรอย่างงี้
ค่ะเพราะว่าถ้าแผนไหนที่ถือมาเกินตีสัก
ใช่ค่ะ
ห้า ปี เจ็ด ปีอ่ะ เป็นแบบรุ่นเก่าทั้งหมดเลยนะคะก็ต้องแบบคอยอัปเดตทุกปีว่ามีแผนอะไรใหม่ๆมาบ้างนะคะ
อืมใช่ ใช่แหละ
อ่า นี่ก็คือพวกแผนต่างๆ แต่ว่าเด็กเนี่ยจริงๆอ่ะ แวะออกมาปุ๊บ ทำได้เลยไหมฟ้า
ของเราเนาะ เอาของเรา เราอยู่บริษัทอะไรคะ?
อืม อาริยานอยุธยานะคะ
อา <laughs> โอเค โอเค ของเรา ของเราจะเป็นเริ่มที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง วันค่ะ อา
อืม โอเค สมมติว่าเกิด
ใช่
อ่า วันที่หนึ่งตุลาก็คือ สองพฤศจิกจริงๆทำได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะก็
ถูกต้อง
เรียกว่าเตรียมเงินไว้เลยนะคะ
ใช่เลย แล้วก็คุยกับทางตัวแทนได้เลยเนาะ เตรียมไว้เลยว่าแบบ
ล่วงหน้า
อืม อยากจะได้ตัวไหน พอน้องถึง หนึ่ง เดือน หนึ่ง วัน แล้วก็ยื่นเรื่องได้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าเด็กอะพอมีประวัติแล้วก็ทำยากเหมือนกัน
ครอบคลุมได้เลย
อย่างเช่นพวก
อืม
ไอ เอส วี อย่างเงี้ย อุ๊ย รออย่างน้อยแบบ
ต้องรออะ
หกเดือน
ใช
ปีห่ นึ่งแล้วแต่อาการนะคะ
ใช่
หรือแม้แต่แบบบางโรคเป็นแล้วทำยากมากๆ
ใช่
อย่างเช่นหอบหืด
อืม อืม
พวกนี้นะคะ อืม หรือแม้แต่แบบเบาหวงเบาหวานนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ นอกนั้นถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อ จริงๆแล้วการคลอดมีผลไหมว่า เฮ้ย คลอดปกติไม่ปกติจะทำได้หรือเปล่า อะไรพวกนี้
มีผลนะ เกี่ยวกับอายุครรภ์เนาะ ถูกไหมเออก็คือเขาก็จะมีตามแบบ
อือหือ
ตามมาตรฐาน
มาตรฐาน
น้ำหนักด้วย อะไรพวกเนี้ยนะคะ
อือฮึ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบรีบปรึกษา เอาพูด ใช่
ใช่ค่ะ อายุครรภ์ต้องถึง น้ำหนักของลูกต้องเกินด้วย
ใช่
หรือถ้าว่าเกิดว่าไม่ได้เกินเนี่ยก็ต้องเหมือนกับยื่นประวัติ
อืม
อ่า ยื่นประวัติหรืออาจจะต้องรอระยะเวลาก่อนที่จะทำได้นะคะ
อืม
แต่ว่าเวลาที่เราจะทำปกติมันต้องมีส่งเป็นพวกแบบวัคซีนไหมคะ
ใช่ สมุดวัคซีน ใช
อ่า ว่าลูกได้ฉีดอะไรมาแล้วบ้าง
่ ใช่
นะคะ แล้วก็ตอนที่คลอดออกมามีประวัติอะไรไหม อย่างเช่นเด็กๆอาจจะแบบเข้าตู้อบ
อืม
ตัวเหลือง อะไรอย่างงี้มีบ้างนะคะ ก็ต้องยื่นเป็นเคสๆไป
ใช่แล้วค่ะ
อ่านี่คือสำหรับพวกการกฎเกณฑ์ในการทำพวกประกันเด็กเนาะ
อืม แต่ว่า
ถ้าถามว่าอืม
อา <laughs> แต่ว่าแบบว่าในช่วงอายุหนึ่งอะ
อ่ะพูดก่อน พูดก่อน
ตอนเด็ก ๆ อาจจะ อาจจะรู้สึกว่าเบี้ยสูงนิดหนึ่ง ด้วยความที่น้องเป็นเด็กเนาะ
อืม
ความเสี่ยง ความอะไรต่าง ๆ เนี่ย โอกาสที่จะป่วยหรืออะไรมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันก็จะค่อย ๆ เบาลงเนาะ ค่าเบี้ยมันจะถูกลง
ใช่ค่ะ
ใช่
ปีแรกเนี่ยตอนที่อายุหลักเดือนเนี่ยจะค่อนข้างสูง
อืม
อ่า แต่เอาจริงๆอ่ะเด็กนอนโรงพยาบาลปีหนึ่งหลายครั้งเหมือนกัน อ่ะอย่างไว้ก็มีลูกค้าที่นอนไปแล้วแบบปีหนึ่งแปดครั้ง
อืม
<laughs>
อืม
ก็มีเรียกว่าเกินค่าเบี้ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าอ่ะสมมติว่าสมมตินะว่าค่าเบี้ยเด็กประมาณ หกหมื่น
อา
นะคะ มันก็เหมือนกับเวลาไปนอนอ่ะ ก็นอนสักครั้งสองครั้งอ่ะ ก็ถึงแล้ว
เกิน บางทีเกินแล้วตั้งแต่ครั้งแรกก็มีใช่
ใช่ใช่ แต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือมันคือการการันตีว่าลูกเราจะมีประกันสุขภาพที่ติดตัวไปได้ยาวๆ
ใช่ค่ะ
อ่า ถึงแม้เขาจะมีโรคแล้วหลังจากนั้นนะเขาก็ยังถือเล่มนี้ไปได้โดยที่มีความคุ้มครอง
ใช่
ซึ่งถ้ายิ่งทำเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราก็เลยจับประเด็นเนี้ยมาพูดกันวันนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าเราแบบ
อืม
ความที่คลุกคลีกับเด็กจริง ๆ อะ
<laughs>
น้องป่วยเยอะมาก เดือนที่ผ่านมานักเรียนป่วยเพียบเลย
นะคะ
อืม ล่าสุดก็เพิ่งออกจากโรงบาลเมื่อ สอง วันที่แล้ว
อือฮึ
สายพันธุ์เอ
ค่ะ แต่แบบคน
ใช่
คนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ถ้างั้นน่ะ สมมติว่าเรามี budget ในการทำ สมมติเรามีพ่อแม่ลูกนะ
อืม
ถ้าจะเริ่มทำได้หนึ่งเล่มอะ คิดว่าน่าจะต้องเริ่มทำที่ใครก่อน
อื้อฮือ หนึ่ง เล่มใช่เปล่า
เฮ้ย ยากอีก จริงๆมันไม่ได้
เออ
fix ขนาดนั้น
ใช่
อืม แบบ เอ้ย บางคนก็เลือกทำให้ลูกก่อน เพราะว่า เฮ้ย save ลูก ลูกอาจจะแบบใกล้เข้าโรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย อะ
อืม
ถ้าห่วงลูกที่สุดก่อน อะ ได้หนึ่งนะคะ
ให้ลูกก่อนอา
หรือบางทีอาจจะมองในแง่ว่าใครเป็นคนหาเงิน
ถ้าพ่อแม่เออ ถ้าเกิดว่าตัวคุณพ่อเป็นคนหาเงิน
อ่า
อา อาจจะแบบไปห่วงทางคุณพ่อเยอะ
ใช่ค่ะ คือมองในแง่นี้สมมติว่าลูกป่วยอ่ะ เราก็ยังพอหาเงินมาเพื่อแบบ support ลูกในการเข้าโรงพยาบาลได้แต่ถ้าแบบเราป่วย
อืม
ลูก
ยากแล้ว
ลูกลุกขึ้นมาทำงานลูก
ทำยังไงดี <chuckles> หนูบอกไม่ได้แล้วพ่ออา
อ่าก็อาจจะยากนะคะ ฉะนั้นลอง manage ดีๆ อันนี้ถ้าใครที่แบบยังไม่ได้มีลูกเนาะ แล้วแผนที่จะมีไว้ว่าเรื่องนึงที่เราต้องใส่เข้าไปในค่าใช้จ่ายรายปีเลยคือประกัน
อืม ประกัน ใช่ค่ะ ของน้อง
ค่ะ ใช่ แล้วมันก็จะจริงๆมันถูก fix ด้วยว่าเฮ้ยแต่ละปีมันจะเท่าไหร่ ฉะนั้นก็คือแบบวางแผนไว้ได้เลยนะคะ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย
ใช่
สองสาม ขวบแรกจะสูงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆลงมาเลย
มันจะลดลงเรื่อย ๆใช
อืมใช่ค่ะ
่
แล้วก็จะไปเพิ่มอีกทีตอนเขาอายุยี่สิบกว่าสามสิบ
ยี่สิบกว่า ๆ ใช่ค่ะ
อืมค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าเริ่มลูกเริ่มมีรายได้แหละ เขาก็เริ่มจ่ายเอง
อืมๆไม่น่าห่วงเท่าไรแล้วอา
ตอนนั้น ใช่ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือแบบพวกแผนประกันของเด็กเนาะ ซึ่ง ถ้าแนะนำก็คือแนะนำแบบเหมาจ่าย
ใช่ค่ะ เราจะได้หมดห่วงเวลาที่เข้าโรงบาล
ใช่ เพราะว่าถ้าเราเลือกแบบไม่เหมาจ่ายอะมันก็ดีอย่างน้อยมันก็
ก็ยังมี
คือเข้าใจบัดเจต
อา
มีเท่านี้อะให้ทำแบบที่เท่าที่มีก็
อืม
อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
อืม
แต่ว่าบางทีการที่เราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายแบบส่วนต่าง มันอาจจะเท่าเบี้ยที่เราต้องซื้อเหมาจ่ายไปแล้วก็ได้
ที่จะต้องจ่ายใช่ ใช่ อันนี้จริง
อันนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากจริงๆโอเค
ๆ ใช่ค่ะ
ถ้าใครมีคำถามอะไรเนาะก็แบบว่าพิมพ์กันเข้ามา
ใช่ พิมพ์มาได้ แบบรู้สึกวันนี้เหงา ๆ ปกติจะมีคนแบบช่วยแชร์ว่าแบบ
<laughs>
เออ เจอเหตุการณ์แบบไหนมาเออ
มาเมากัน
มี ใครมีประสบการณ์อะไร
หรือว่าส่วนใหญ่ยังยังไม่มีลูก
พิมพ์มาได้นะคะ
หรือแม้แต่เราเอง
เราก็ไม่มี เรามีนักเรียนเราก็เลยรู้ อา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแบบ ไว้ว่าเด็กทุกคนรอบตัวที่ไว้รู้จักอะคือป่วยกันเยอะมากจริงๆในช่วงปีนี้
เยอะจริงๆ ใช่ ๆ
เนาะมันอาจจะเป็นช่วงที่แบบทุกคนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันแล้วไปเข้าโรงเรียนแล้วอะไรต่างๆนะแล้วก็ไข้หวัดใหญ่อีกอะไรนะคะ
ใช่ๆ ใช่แล้ว
งั้นก็ไปฉีดวัคซีนกันด้วยใช่ไหมสำหรับช่วงนี้นะคะไข้หวัดใหญ่
ต้องไปฉีดไว้นะ <chuckles>
สายพันธุ์เอ นะคะ หรือแม้แต่พวกไข้เลือดออกอันนี้ก็จำเป็นกัน
ใช่ อืม
นะคะโอเค ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ติดตามได้ทาง
เพจนะคะ เอ่อ เฟซบุ๊ก InsureVibe ประกันรอบตัวค่ะ แล้วก็ ไอ จี InsureVibe ยูทูบก็มีนะคะ อาชื่อเดียวกันทั้งหมดเลย
โอเค
ใช่
ค่ะ ก็จะมีลงเรื่องของแบบประกันเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ
ใช่หรือบางทีก็เป็นเกี่ยวกับสุขภาพทั่วไป แล้วก็มีแบบบ้างนิดหน่อยกรุบกริบ
นะคะค่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยู่โซนสมุทรปราการกรุงเทพนะคะสามารถให้ฟ้า
ใช่ อา <chuckles>
ดูแลได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนของไว้เองก็ InsureThings นะคะ ก็ไปติดตามได้ทุกช่องทางเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะอัปเดตอยู่ทางแบบ Instagram นะคะ
อืม
ในนั้นก็จะลงโพสต์ที่เป็นรูปเป็นคลิปต่างๆของไว้พอของฟ้าเหมือนกันเลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบปรึกษาการเงินส่วนบุคคลนิติบุคคล
อืม
ประกันรถประกันบ้านประกันคน
ประกันคน ใช่
<laughs> ได้หมดชีวิตสุขภาพออมต่างๆนะคะก็ยินดีช่วยดูแลนะคะปรึกษาปรึกษาฟรี
ใช่ค่ะ ออม อามาหมด ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ สบายๆคุยกันได้แบบ
ใช่
สบายมากเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวนะคะไว้กับฟ้า
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ <chuckles> ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักกันมาในช่องทางที่เราแจ้งไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะคะ ให้ไปติดตามช่องทางนี้นะคะ
อา สแกนจ่าย
สแกนจ่ายแล้วค่ะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเขาจ่ายให้เราจริงนะ
อ้าวตายแล้ว <chuckles>
โอเคค่ะ ก็ขอฝากเรื่องของประกันเด็กไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากปรึกษาก็สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ไว้กับฟ้าก็ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ